เฮ้ยนิทานอีกแล้ว
เย้
นี่ทำอีกจะได้อ่านนิทานอะไร
อ่ะค่อยๆลืมตาผ่อนคลายจากสมาธินะคะธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีครับคุณครู
Good morning student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, teacher.
Number
Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number ten.
โอเคเอ่อ number one พัน number one เป็น
One, two,
number
two.
two เก่งมากตบมือให้กันดั้มหน่อย number ten พัน number ten.
Number five.
No.
Number seven.
Twenty โอเคตบมือให้กล้องหน่อย number ten พัน five.
Fifteen.
เก่งมาก fifteen ตบมือค่ะ เห็นไหม number ten พัน two.
Three.
Twelve.
Twelve โอเคอ่า number eight number eight พัน two.
Ten.
Ten โอเค number five พัน five พัน five.
Six.
Twenty.
Seven. Seventy. Thirty. Forty.
อะ
Seventy.
อะไร Oh no.
Fifty.
Fifty.
ต้องนับ
อ่า fifty พัน five.
Twenty.
Twenty โอเค เก่งมากนะคะอ่าการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความคิดที่ยังไงอะ
ดี
คิดคิดที่ดีเออใช่มันเป็นมีความคิดที่ดีมันแบบฝึกสมองให้ตื่นให้ตื่นอ่ะตอนนี้
ห้องได้แหละ
นะคะตัวเลขเนี่ยคุณครูก็สอนแล้ว
ห้องได้แหละ
ตอนนี้ทุกคนเขียนเลขได้ได้ได้ทุกเลขเลย ยกเว้นปาล์มณเดชน์นะคะสาเหตุเกิดจาก
ณเดชน์ดูโทรศัพท์ด้วยตาบวมเลย
ใช่
เจด้วยครูเจดูงอแงใส่ดูโทรศัพท์
คุณครูเนี่ยนะคุณครูเสียใจนะที่ลูกศิษย์เนี่ยไม่สนใจเรื่องเรียน แต่สนใจที่จะมากินมาเล่นอย่างเดียว
พูด
แล้วก็พยายามบอกพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็ทำไมคะ
ไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่ช่วย ไม่ช่วยครู
ถ้าคุณโบครับ
ในขณะตอนนี้
ครูครับเมื่อวานเจเจแต่ลิ้นโต๊ะใส่รถเลย
ที่เราจะไปปหนึ่งแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สุดแท้แต่เวรกรรมของแต่ละคนและ
ครูครับสิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด
เพราะว่าครูก็ช่วยเต็มที่อ่ะทำไมครูสอนกล้องกล้องได้ ครูสอนคุณคุณได้ ครูสอนโบอิงโบอิงได้ ครูสอนไกลไกลได้ เจเจยังได้บวรยังได้ ทุกคนยังได้ แต่ทำไมคนอื่นไม่ได้
ครูครับครูครับสิบเจ็ด
เคยสังเกตไหม
แต่แต่ครูมันเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์มันเป็นไร
เออ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไรลูก มันเกิดจากโทรศัพท์
โทรศัพท์
มันเกิดจากอะไรอีก มันเกิดจากอะไรอีก
ก็จะสมองสมอง
มันเกิดจากการดูแลของพ่อแม่ของแต่ละคน
แล้วก็สมองครู
ครับ
สิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดได้สามสิบสี่ใช่ไหมครับ
สมองจะไม่คิดเลยครู
อ่า เก่งมาก เห็นไหม เยี่ยม
ครู
เอามาจากไหนคูณใช่ไหม <laughs> ใช้วิธีการคูณเหรอ
ครูครับ วันนั้นเจเมื่อวานเจจะเล่นโทรศัพท์ครู
นั่นแหละ
งอแงจะเล่นโทรศัพท์ครู
ครูบอกแล้วว่าเล่นได้ไหม
เจ เล่นได้แต่เล่นได้
เออเล่นได้แต่ต้องแบ่งเวลา
แต่เล่นต้องดูเวลา
รู้จักเวลา
เจเจเขางอแงตอนนั้นเขาขอครับ
แล้วเล่นไปชาร์จโทรศัพท์ไปได้ไหม
ไม่ได้รู้จัก
ไม่ได้เดี๋ยวระเบิด
มันตายคาที่เลยเห็นเปล่า
ระเบิด ใช่ครูวันนั้นหนูหนูเห็นใน ติ๊กต็อก แล้วครูครูส่งไปให้เลยแม่หนู
อ่า
หนูก็
ใช่
แล้วก็
เห็น
ครูขอไปด้วยครู
เนี่ยเราต้องรู้จักแบ่งเวลา เอ่อ เราจะเติบโตยังไงให้สมองเราโตไปในทางที่ดี
ไม่ต้องดูโทรศัพท์ครับ
ดูได้ แต่ว่าก็ต้องดูแต่สิ่งที่ดีๆใช่เออ
แล้วก็จับน้อย ต้องดูน้อย
ดูโทรศัพท์ ดูแต่เรื่องดีๆอ่ะ ดูแต่เรื่องดีๆอ่ะ
บวกเลขครับ
ฮะ
ครูบวกเลขที่เป็นกระต่าย
ก็ได้
ผมก็จะดู
ใช่ปะ
ฮะ
เกม
ที่เป็นกระต่าย
สองสอง
ดูที่เป็นกระต่าย
ผมจะดูซิกมาโบย
<laughs> อ่ะ วันนี้มีนิทานมาเล่าให้ฟังก่อนฟังนิทานก็ต้องร้องเพลง
ผมจะดูซิกมาโบย
หนึ่ง สอง สาม
กระซิบอย่าให้เสียงดัง ควรระวังคนอื่นหนวกหูพวกเด็กๆต้องเกรงใจครู พวกหนูหนูอย่าให้เสียงดัง
อ่ะไม่ทำเสียงดังตั้งใจนะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า อะไรเอ่ย
แอปเปิ้ล
แอปเปิลอ่ะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ก็ก็มาจากการดูภาพไง แต่ถ้าเราอ่านหนังสือเป็นเร็วเนี่ย เราก็จะรู้ว่า
กล้วย
คำนี้มันอ่านว่าอะไรนะคะแต
ไม่แข่งเพื่อน่
แต่เด็กๆทุกคนเนี่ยนะ
กล้วยแล้วไม่แบ่งใช้เสียงแล้วก็
ก็ดูจากรูปภาพใช่ไหมลูก อ่ะ ตอนนี้
ลิง
ดีครูวางไปเอา เอ่อ ผ้าคลุมให้ครูหน่อยได้ปะ
ได้
ตรงโต๊ะอะ ตรงโต๊ะ ตรงเก้าอี้ครู
ดอลออีครูเขาหนูเห็นดออี
อ่ะ ลิงเจ้าเล่ห์
เลี้ยวเล่ลิงเจ้า
คำว่าเจ้าเล่ห์เนี่ย นิสัยดีไหม
ไม่ดี
โอ้
ไม่ได้
ทำไมอะ เจ้าเล่ห์มันเป็นยังไง เจ้าเล่ห์อะ
ไม่แบ่งเพื่อนเจ้าชู้เพื่อน
มันเจ้าชู้
ขโมยเพื่อนขโมยเพื่อน
อ่าอาจจะเป็นขโมยเพื่อน อุ้ย
ไม่แบ่งเพื่อนไวจังอ่ะขโมยของกินเพื่อน
เรื่อง ปลานี่สิผ้าคลุมไหล่อะ ตรงโต๊ะอะ ที่อยู่ตรงเนี้ย อ่ะ
ขโมยของกินเพื่อนขโมยของ
เออ เจ้าเล่ห์นี่คือนิสัยไม่ดีเนาะ
แล้วก็ไม่แบ่งของ
ครูครับ
อืม
เพื่อนใช่ไหมครับ
พี่พี่
เดี๋ยวเราจะดู
พี่ครับ
แล้วก็ไม่แบ่งคนอื่น
เก้าอี้เก้าอี้อ่านั่นแหละ เดี๋ยวเราจะดูสิคะว่า
เขาเห็นอะไรเขาไม่แบ่ง
ลิงเนี่ยมันเจ้าเล่ห์ได้ยังไง
ครูครับ พี่
นั่นระหว่างขอบใจมากลูกอ่ะตบมือให้พี่แสนดีหน่อย
พี่หนู พี่หนูอะโหพี่หนู
จ๋า
พี่หนูอะเขาชอบขโมยตังค์หนู
ไม่ได้เก่ง
อุ้ยจริงอ่ะ
ใช่ครู
พี่คนไหน
พี่เมย์อะครูเขาทำงาน
พี่คนโตเหรอ
ใช่เขาทำงานเซเว่นแล้วครูแล้วเขาก็
ถ้าทำงานแล้วก็ไม่ต้องขโมยตังค์น้องสิแล้วหนู
เออ
แล้วคุณทำงานอะไรถึงจะมีตังค์ให้เขาขโมยอ่ะ
เขา ไม่หนูเก็บหนูหยอดกระปุกแล้วหนูก็เอา ไว้ข้างล่างเขาเอาขึ้นไปข้างบนแล้วเขา
โลกโหน่าสงสารคุณจังเลยอ่ะ
วันนั้น กระเป๋าหนูหายไปไหนไม่รู้หนูว่าแล้วหนูขึ้นไปห้องพี่หนูเจอกระเป๋าหนูอยู่ในห้องพี่
อ่ะหนูก็บอกแม่หนูให้แม่เป็นคนจัดการเพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องในครอบครัวครูไม่สามารถที่จะไปจัดการได้อ่ะ
เออ
ลิงเจ้าเล่ห์นะคะ คนที่เขาเขียนเรื่องก็คือ สุทธิดา
เหมือนที่นะ
เปลี่ยนสายสืบ
แก
เปลี่ยนสายสื่อ
หลายตื่น
คนที่เขียนภาพสวยๆออกมาให้เราเห็นก็คือ สุดาสมร นุตเวศ
มุตเว
อ่าตอนนี้
แล้วใครลง
เราต้องให้เกียรติคนที่เขาอ่านกับคนที่เขาเขียนเรื่องแล้วเขาคนที่วาดภาพนะ
เออ เออแล้วใครลงสีอะครู
ใครลงสี
แล้วใครลงสีอะครู
คะ
ก็นั่นแหละคนที่เขียนภาพสวยๆไงสุอ่ะเข้าใจเข้าใจถามนะแล้วใครลงสี
ครู
การเขียนภาพการวาดภาพก็ต้องอยู่ในรวมการระบายสีก็คือ
ครูครับแล้วใคร
คนที่ชื่อสุสุดาอะไร
สุดาเทพ
สุดาสมร
สุดาเทพ
เอา เอาสุดาเทพอะไร
เทพ
อ่ะคนที่ชื่อสุดาสมรนุตเวศเนี่ยนุตเวศไม่ใช่เทพนุตเวศเนี่ยเป็นคนเขียนภาพ
เทพ โอ๊ย เทพ มาได้ไง
ส่วนคนที่แต่งเรื่องก็คือ
โอ๊ย มาได้ไง
สุทธิดา
สุธิดา
สุทธิดาเปลี่ยนสายสืบนะคะเราต้องให้เกียรติเขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แต่งนิทานมาให้เราอ่าน
ครูแล้วใครเขียนเขียนคำอ่ะครู
นะคะ อ่ะ หน้าที่สองก็เป็นเนื้อเรื่อง
ครู ครูคะแล้วใครเขียนคำ
ย่อ สำนักพิมพ์ ต่อไปณชนบทแห่งหนึ่งที่ชายทุ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งครอบครัวของแม่เป็ดและลูกๆวันหนึ่งแม่เป็ดเก็บกล้วยได้หนึ่งได้ลูกหนึ่งกำลังจะนำกลับบ้านและก็มาพบกับเจ้าวอกซึ่งเป็นลิงเจ้าเล่ห์
อ๋อลิง จะ
พอเจ้าวอกเห็นกล้วยเข้าก็ขอแลกเม็ดเมล็ดพันธุ์แอปเปิลที่มันเก็บไว้กับกล้วยแต่เป็ดตอบ
กระโจนใส่เลย
และเป็ดเป็ดก็คือตอบทำไม
ไม่ให้
ไม่
ตกลงเป็ดใจดีเป็ดใจดี
เป็ดเป็ดก็เจ้าเล่ห์เหมือนแต่
อ่ะเป็ดใจดีไม่เจ้าเล่ห์หรอกลูกเป็ดใจดี
เป็ด เป็ดใจดีแต่ลิงใจร้าย
อ่ะลิงเขาเจ้าเล่ห์เอาเอาเมล็ดพันธุ์อะไรนะ
เอาไป
แตงโม
เมล็ดพันธุ์แตงโม
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเหรอ
แอปเปิ้ล
เมล็ดพันธุ์แอปเปิล
เออนี่ไงแตงโม
เมล็ดพันธุ์แอปเปิลแลกกับกล้วยตัวเองอยากกินกล้วยอ่ะต่อไปนะดูนะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เราเราไปแล้วก็ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แม่เป็ดกับลูกๆช่วยกันพรวนดินปลูกเมล็ดพันธุ์แอปเปิลที่ได้มาจากลิงวอก
แต่หยิบไม่ถึงหยิบไม่ถึง
และผลัดกันมารดน้ำดูแล
หยิบไม่ถึง
จนต้นแอปเปิลเติบโตในที่สุดต้นแอปเปิลก็ออกลูกสีแดงน่ากินเต็มไปหมดเล
แต่หยิบอยากกินอ่ะหยิบไม่ถึง
ยเห็นไหม นะเกิดอะไรขึ้น
หยิบไม่ถึง
แม่เป็ดและลูกๆดีใจกันมากแต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร
หยิบแม่
มันก็
ทำไมไม่ชอบบันไดอ่ะ
ปีนขึ้นไปทำไม
ทำไมไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
บินอ่ะทำไมไม่บินอ่ะ
โอ้โหน่าสงสารจังเลยอะอุตส่าห์ใจดีแล้วยังยังไม่ได้กินสักทีหนึ่ง
แต่ลิงกินได้
แต่แล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เจ้าวอกมันกลับมาปีน กินลูกแอปเปิลที่แม่เป็ดและลูกๆช่วยกันปลูก อย่างมีความสุข โอ้โห มันนี้มันน่าเจ็บใจไหมเนี่ย น่าเจ็บใจไหมเนี่ย
อ่า
แม่เป็ดและลูกๆจึงร้องบอก
มา น้ำมันนะ น้ำกิน
ขอให้เจ้าวอกช่วยเก็บแอปเปิลมาให้เราบ้างได้ไหม เพราะเราขึ้นไม่ได้
เจ้าว่าบอก เจ้าว่าบอกไม่ได้
อ่า คิดดูซิเดี๋ยวดูซิว่าเจ้าวอกจะให้หรือไม่ให้
เจ้าว่ามันก็ปา
แต่เจ้าวอกจอมเจ้าเล่ห์นอกจากจะไม่แบ่งให้เพื่อนแล้ว ยังเอาแอปเปิลที่ยังไม่สุกปาใส่แม่เป็ดและลูกเป็ด
โยนใส่ ปลาใส่
โอ้โห ใจร้ายไหมเนี่ย
ใจร้าย
ใจร้ายจังเลย
ให้กินแล้วยังใจร้าย
แม่เป็ดเสียใจมากที่เสียรู้เจ้าวอกและถูกให้ปลูกต้นแอปเปิลนะคะ
ให้เขาไม่กินเลย
โอ้เรื่องนางสาร เรื่องเศร้าของแม่เป็ดกระจายไปทั่วชายทุ่ง สัตว์ต่างๆจึงพากันมาช่วยแม่เป็ดและลูกๆ เจ้าหญิงผึ้ง แม่ปู ก้ามแดง และหนูจี๊ดต่างปรึกษากันว่าจะช่วยแม่เป็ดอย่างไรดีอ่ะนะคะ ดูซิว่าเขาจะมีวิธีการแก้ไขและช่วยแม่เป็ดอย่างไร
เขาก็เลยไปขโมย
แล้วทั้งหมดก็วางแผน
ไปขโมยของที่บ้าน
กันเข้าไปแอบอยู่ในบ้านเจ้าวอก แม่ปูก้ามแดง แอบอยู่ในโอ่งกินน้ำของเจ้าวอก เจ้าหญิงผึ้งแอบอยู่ในผ้าห่มสุและหนูจี๊ดแอบอยู่ในถังข้าวสาร
ใส่
อ้าว งานเข้าแล้วสิ พอตกค่ำเจ้าวอกหิวข้าวจะมากินข้าว พอเปิดฝาหม้อก็โดนหนูจี๊ดทำไม กัดจมูก
นี่
เจ้าวอกตกใจและไปตักน้ำกิน ก็โดนแม่ปูก้ามแดงหนีบหู มันวิ่งไปซ่อนใต้ผ้าห่ม ก็โดนเจ้าหญิงผึ้งทำไมคะ
ป้า
ต่อยบวมเป่งเลย สัตว์ทั้งหมดยังตามต่อยตามกัดตามหนีบ
เอาใต้หัว
จนเจ้าวอกยอมแพ้ และรับปากว่าต่อไปนี้จะไม่ขโมยแอปเปิลของแม่เป็ดกับลูกเป็ดกินอีกนะคะ ตั้งแต่นั้นมาเมื่อลูกแอปเปิลออกลูก เจ้าวอกจึงมีหน้าตะหน้าที่ที่ต้องช่วยเก็บแอปเปิลให้แม่เป็ดและลูกๆ แม่เป็ดแบ่งแอปเปิลให้เพื่อนๆทุกคน รวมทั้งเจ้าวอกด้วย แสดงถึงว่าแม่เป็ดเป็นผู้มีอะไรคะ
ใจใจ
น้ำใจเป็นผู้มีน้ำใจถึงแม้ว่าตัวเองจะโดนทำร้ายหรือเอ่อไม่ได้รับน้ำใจจากเจ้าวอก แต่แม่เป็ดก็ยังมีน้ำใจกับเจ้าวอก อันนี้ก็จะทำให้โลกสังคมมีความสุขมากขึ้นอ่ะจบแล้วทำไงคะ ปรบมือนะคะจบแล้วปรบมือ
อ๋อขอบคุณ
อ่ะฮะ
คนที่สร้างเรื่องเก่ง
เก่งมากเห็นไหมเขาคิดเรื่องมันมีนิทานจะมีสอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะให้เด็กๆทุกคน ทำฐานดินน้ำมันในเรื่องของสะพาน
เย้
เต่า เป็นของใครของมันเลย
เออ
อันนี้ไม่ต้องมามาไม่ต้องมาทำลายนะห้ามทำลายนะ
ไม่ต้องรวมหรอกครู
ฮะ
ไม่ต้องรวม
ไม่รวมโอ้รวมแล้วปวดหัวนั่งนั่งกันหันหน้าชนกันอย่างเงี้ยอ่ะหนูหันหน้าชนกันก่อนเจอคู่ก่อน ไม่ใช่หันคู่ทางนู้นหันคู่ทางนู้นลูกคุณ เจเจหันคู่ทางนู้นเราไปเจอวันชัยเนาะอ่ะ
ช่วยกัน
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องช่วยกัน
เออแต่เราช่วยช่วยเอ้ยดำดำดำ
อ่าเอางี้ไหม เราช่วยกันเราช่วยกันคนละ
เดี๋ยวช่วย
ถาด กลุ่มไหมเป็นกลุ่มละสองคนนะไหม
เอาเอา
อ่ะกลุ่มละอ่ะของคุณคุณมีอยู่กลุ่มกันดั้มด้วยอ่ะ
ก็อยากอยู่
อ่ะสามคนของโบโบอยู่กับปาล์มไหวไหม หรือไม่ไหว
โบมาอยู่กับพี่ไหม
ก็อยากอยู่
เออโบไปอยู่กับพี่โบไปคุยกับ
ก็อยากอยู่กับโบไปอยู่กับ
บอล
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ปาล์มอยากอยู่กับปาล์มอยู่กับโบบอล
อยากดูบอล
อย่างนี้ดีกว่า
อยากอยู่กับปาล์ม
อ่ะ
มา
สามคนอ่ะมา
มา
อยากอยู่กับปาล์ม
นี่ ยืนเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกัน
นี่มา
อยากอยู่กับ
อ่ะแสนดีมานี่
อะไร อยากอะไร
แสนดีอยู่กับบวรกับโบแล้วก็
เย้
ด้วยกันสามคน
เก็ตได้ไหมอยู่กับบอลไปลูก
อ่ะ
เย้
เจมาด้วยเจมาด้วย
ก็ขอปาล์มมาด้วย
สี่เลยเหรอ
อ่ะกลุ่มนี้ให้สี่เลย
ไม่ย้าย
กลุ่มนี้ให้สี่เลยกลุ่มนี้ให้สี่คนเลย
ก็เข้ามาก็เข้ามาก็เข้ามา
อ่า
ไม่ไม่ได้
ปาล์มเอ้ยกลุ่มนี้ครูให้สี่ปาล์มหันหน้ามาหาครูเออ
โอ้ โห ทำไมต้อง
โอเค
กลุ่มนี้เยอะสุดเลย
เร็วใหญ่เร็วยาวเร็วเร็ว
เอ้ยกลุ่มนี้เยอะสุดเลย
เร็วเร็วมันตัว
บ้าบ้าบอลบ้าบอลบ้าบอล
เอ๊ะ
เฮ้ยเราอยากให้บอลดีกันดีกัน
เออให้เจเข้าไปด้วย
วางแผน
วางแผนก่อนวางแผนก่อน
สรุปมีกี่กลุ่มลูก เด็กๆสรุปมีกี่กลุ่ม
ครู
สามกลุ่ม
เท่าไหร่ลูก
ครู
จ๋า
เจ๊เข้ากลุ่มอื่นแล้วว่าครู
ทำไมอ่ะ
สี่
มึงไม่อยู่มึงอ่ะ อุ้ย
อ่ะ
อะไร
วันนี้ใช้กระดานตัวนี้เป็นตัวรองพื้น
One.
อ่ะใช้กระดานตัวนี้เป็นตัวรองพื้น
ว่าแต่ว่า
อ่ะ
ว่า
เดี๋ยวไปเตรียมดินน้ำมันของตัวเอง
วางวางไว้
ขอเป็นลักษณะ
มันเขียนว่าของ นี่วาง
นี่ อันนี้ของใครอ่ะ เออที่จะมาของเรา ไม่ของใคร